ทำอย่างไรจึงจะจัดการกับผู้มีอำนาจเมื่อเขาทำผิดได้ครับ ถ้าคนตัวเล็กไม่มีอำนาจต่อสู้โดยตรง เขาควรเริ่มจากอะไร การรวบรวมพยานหลักฐาน การรวมการรวมพลังคนเห็นด้วย หรือการสร้างกระแสสาธารณะ สามารถช่วยได้จริงหรือไม่ครับ
มันก็ยากนะแต่สมัยก่อนนี้น่าจะได้แต่สมัยเนี้ยมันมันอย่างหนาไง หน้าด้าน หน้าด้านหน้าทน มันยาก ต่อให้สร้างกระแสให้ตายถ้ามันไม่สนใจหน้าด้านใครจะทำอะไรมันได้ หลายๆเรื่องหลายๆประเด็นที่กระแสสังคมไปกดดันมันและสุดท้ายมันก็มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้กระตือรือร้นไม่ได้หือไม่อือ ไม่ได้อนาทรร้อนใจ เพราะฉะนั้นคน คนทุมังกุคนเก้อยากคนหน้าด้านเนี่ย เออมันไม่ได้มาสนหรอก ฟ้าจะผ่าแผ่นดินจะถล่มภูเขาจะทลายมันไม่ใส่ใจหรอกมันสนแต่ตัวมันเท่านั้นแหละ เพราะงั้น เราบอกว่าเราตัวเล็กทำอะไรไม่ได้ ก็จะทำได้ก็เพียงแค่ทำให้มันคันๆเจ็บๆเท่านั้นเหมือนกับมดน่ะ
อืม
เออมันรวมตัวกันต่อให้มันมาเป็นลังสุดท้ายก็ได้แค่คันๆเจ็บๆมันทำอะไรไม่ได้มาก ไปแซงกระแสสังคมกดดันโลกโซเชียล เดี๋ยวนี้มันก็มี มันไม่ใช่มึงมีทำอยู่ฝ่ายเดียวเมื่อไหร่อะโลกโซเชียลมันก็ ทุกคนมีสิทธิ์ทำ และยิ่งเขามีอำนาจอยู่ในมือเขาอาจจะทำได้มากกว่าด้วยซ้ำไม่ใช่ไม่เห็นเลยยุคหนึ่งช่วงที่ ไอ้พรรคมันสร้างกระแสโลกโซเชียล
ครับ
มันสามารถ ทำให้คนรุ่นใหม่เกือบทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจมันได้ ทั้งที่มันไม่ได้มีอำนาจอะไรเพราะฉะนั้นไอ้จะมองว่ากระแสมันเป็นเรื่อง เรื่องดีทั้งหมดก็ไม่ใช่บางทีมันเรื่องอัปรีมันก็ทำขึ้นมาได้เหมือนกันกระแส หรืออย่างกรณีที่ เวลานี้ ไอ้ไอ้ กระแสสื่อ เมืองนอกพยายามเสี้ยมให้ไทยกับจีนทะเลาะกันเนี่ย อ้างว่าจีนส่งส่งอาวุธให้เขมรรบไทย แต่แท้จริงแล้วเนี่ยจีนเขาส่งกันมาก่อนล่วงหน้าไม่ได้เพิ่งจะมาส่งไม่ได้มาส่งตอนรบ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดหวังว่ามันจะเอามาลบกับไทย อันนั้นมันเป็นข้อแลกเปลี่ยนระหว่างผลประโยชน์ เรื่องสัมปทานเหมืองแร่สัมปทาน ไอ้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 ท่าเรือ สัมปทานพลังงานก็แลกกับอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้ ยุทโธปกรณ์ที่มันล้ำหน้าล้ำยุคทันสมัยเอาที่เหลือเก่าเก็บ แต่มันก็จะมีกระบวนการไง
ครับ
เสี้ยมเสี้ยมให้คนไทย รบทะเลาะกับจีนเพื่อจะเปิดโอกาสอะไร เปิดโอกาสให้สหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพเพื่อจะสู้กับจีนไง พอไทยเชื่อแล้วรัฐบาลไทย
อืม
หัวอ่อนปัญญาอ่อนเชื่อง่ายก็อย่างนั้นก็ต้อง อนุญาตให้ทัพ สหรัฐเข้ามาตั้งฐานได้ ทีนี้ก็ต้องทะเลาะกับจีน แล้วก็มีคนปั่นสื่อไอ้สื่อนี่แหละตัวดีเอามาปั่นกระแสกันเปิดช่องไหนช่องไหนก็จีนส่งอาวุธให้เขมรจีนส่งอาวุธให้เขมร แต่ทำไปทำมากลายเป็นว่า สถานทูตจีนเขาก็ออกมา ปฏิเสธบอกว่าไอ้ที่ส่งให้เนี่ยมันส่งมาก่อนที่จะรบกันเป็นเดือนๆเพราะเหตุที่ส่งมันก็ไม่ได้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำยุคอะไร
อืม ครับ
แล้วก็เป็นการส่งเพื่อตอบตอบ ให้ต่างตอบแทนในการแลกสัมปทาน ไม่ไม่ได้เป็นการให้เพื่อจะมารบกับไทย แล้วอาวุธที่ร้ายแรงพอเขารู้ว่าจะมารบกับไทยเขาก็เปลี่ยนระบบเปลี่ยนรหัสที่จะเข้าไปสั่งงานอาวุธยุโทโธปกรณ์ที่ร้ายแรงอย่างไอ้ เอ็ม สอง เอ็ม หนึ่งสามศูนย์ อะไรนั่นน่ะไอ้ที่ยิงได้ไกลสามร้อยกิโลอะไรน่ะ
ครับ
เขมรนี่เอามาโชว์เฉยๆยิงไม่ออก เพราะจีนไม่ได้บอกรหัส เปล่าจริงๆมันเอามาโชว์เฉยๆ
ยิงไม่ได้ครับ ยิงไม่ออก
ก็ยิงไม่ได้จีนจีนรู้เข้าจีนก็ไม่บอกรหัสจีนเปลี่ยนรหัสเลย แล้วจะมาบอกว่าไทย เออจีนกับไทยรบกันไม่ใช่หรอก
ครับ
จีนกับไทยเขามีสายสัมพันธ์นั้นลึกซึ้งโดยเฉพาะใน ในหมู่ราชวงศ์ ทหารก็ไปคุยกันกับจีน ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะมีตัวเสี้ยมไงเสี้ยมให้ทะเลาะกัน จบ